สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบาปภายใต้แสงตะวัน เคยโมโหขณะขับขี่บนถนนกันบ้างไหมคะ เวลาที่เราขับรถมาตามปกติ แล้วมีคนปาดหน้าหรือกระพริบไฟใส่ หรือมีรถสักคันขับแบบเต่าคลานอยู่ข้างหน้าคุณ ด้วยความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนถนนที่จำกัดความเร็วที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมยังขับปาดซ้ายปาดขวา คุณจะสบถออกมากันบ้างหรือเปล่าว่า ปัญญาอ่อน ขับรถเป็นไหมเนี่ย ซึ่งนี่แทบจะต่างไปจากคุณผู้อ่อนโยน ในชีวิตประจำวันเลยทีเดียว แต่ความโกรธและความหงุดหงิด ซึ่งหาที่มาไม่ได้นี้ ขอเพียงแค่เกิดขึ้นบนท้องถนน แม้ว่าจะไม่ใช่ความเลวร้ายอะไร แต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว ก็อาจบ่มเพาะไปสู่อาชญากรรมได้เช่นกัน และเรื่องราวของเราในวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาประมาณ แปดโมงเช้า บนทางหลวงหมายเลข ห้าสิบห้า ใน Orange County รัฐแคลิฟอร์เนีย โจแอนนาคลูแนนผู้เป็นแม่ กำลังขับรถเชฟโรเลตไปส่งลูกชายเข้าเรียน เอเดนลีโอส ลูกชายวัยหกขวบของเธอ นั่งอยู่ที่เบาะหลัง สองแม่ลูกพูดจาหยอกล้อกันระหว่างอยู่บนถนน แล้วจู่ๆก็มีรถโฟล์คสวาเกนสีขาวคันหนึ่ง เร่งความเร็วสูงมาจากช่องสำหรับรถยนต์ที่มีความสูง แล้วปาดหน้ารถของโจแอนนา โจแอนนาเบรกตัวโก่ง จนแทบจะชนท้ายรถดังกล่าว โชคดีที่มีระบบเบรก เอ บี เอส สองแม่ลูกจึงไถลไปข้างหน้าเล็กน้อย แต่ไม่เป็นอะไรมาก โจแอนนารีบเบี่ยงรถไปยังทางแยกด้านตะวันออก เลี้ยวเข้าทางหลวงหมายเลข เก้าสิบเอ็ด แต่ในเวลานั้น เธอก็ได้ยินเสียงดังสนั่น ยังไม่ทันที่เธอจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น เอเดนลูกชายก็ร้องไห้จ้า เธอมองกระจกมองหลัง เห็นสีหน้าลูกชายในเวลานี้ซีดเผือด บนเสื้อผ้ามีสีแดงสดสะดุดตา เธอรีบชิดรถจอดข้างทาง คว้าตัวลูกชายออกจากคาร์ซีทมากอดเอาไว้ หลังจากที่มั่นใจแล้วว่าลูกชายได้รับบาดเจ็บจากอาวุธบางอย่าง โจแอนนาก็ต่อสายแจ้งความไปพร้อมๆกับช่วยชีวิตลูกชาย เธอหวังเหลือเกินให้คนที่บาดเจ็บคือตัวเอง แพทย์พยาบาลรีบรุดมาถึงที่เกิดเหตุ เพื่อนร่วมทางหลายคนก็จอดรถลงมาช่วยเหลือ เอเดนถูกส่งไปโรงพยาบาลทันที เพื่อทำการช่วยชีวิต แต่แล้วตอน แปดโมงสามสิบเก้า นาที ข่าวร้ายก็มาจนได้ เอเดนน้อยโชคร้ายต้องจากโลกนี้ไป สามีและลูกสาวของโจแอนนา รวมถึงบรรดาญาติสนิทเพื่อนฝูงที่อยู่ใกล้ๆกัน ทยอยรีบมาหา ในขณะเดียวกับที่ทุกคนร่ำไห้ ก็สงสัยไปด้วยว่าเอเดนบาดเจ็บได้อย่างไร บนถนนไฮเวย์มีอาวุธมาจากไหน ตำรวจหวังเช่นกันว่าโจแอนนาจะสามารถนึกเรื่องราวทุกๆอย่างเมื่อเช้านี้ออก เพราะหลังจากที่รับรู้เรื่องช็อก เธอซึ่งจิตใจยังไม่สงบดีก็บอกว่า บุคคลที่น่าสงสัยที่สุด คือรถโฟล์คสวาเกนสีขาว คันที่เปลี่ยนเลนกระทันหันคันนั้น เพราะหลังจากที่มันปาดหน้าเธอเสร็จ โจแอนนาก็เร่งความเร็ว ขับไปเทียบข้างด้านขวาของมัน เธอมองเข้าไปภายในรถโฟล์กก็เห็นเหมือนคนขับเป็นสาวเอเชีย ส่วนที่นั่งข้างคนขับเป็นผู้ชาย ทั้งสองคนถลึงตาใส่โจแอนนากลับ แต่ในตอนที่โจแอนนาเตรียมตัวเลี้ยวเข้าสู่ทางหมายเลข เก้าสิบเอ็ด ก็เหมือนจะมองเห็นหน้าต่างของรถโฟล์กลดระดับลง หลังจากที่ตำรวจเรียกดูกล้องวงจรปิดโดยรอบ ตามเบาะแสดังกล่าวแล้ว ก็ยืนยันรุ่นของรถคันต้องสงสัยได้ ว่าเป็นรถ Volkswagen Golf โฉมปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า แต่เนื่องจากมันถูกขับขี่ด้วยความเร็วสูง กล้องวงจรปิดหลายตัว จึงเก็บภาพทะเบียนรถเอาไว้ไม่ทัน ตำรวจเลยเอาภาพรูปลักษณ์ภายนอกของรถ แชร์ต่อไปให้สื่อมวลชนใหญ่ๆแต่ละสำนัก และเว็บไซต์รวมถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ พร้อมตั้งเงินรางวัล ห้าหมื่น ดอลลาร์ ราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท เพื่อค้นหารถคันที่เกิดเรื่องคันดังกล่าว ครอบครัวของโจแอนนาเริ่มให้สัมภาษณ์สื่อ พวกเขาร่ำไห้ย้อนรำลึกถึงเรื่องราวต่างๆนานาของเอเดน เอเดนเป็นเด็กผู้ชายสายอบอุ่น เวลาไปเล่นที่สนามเด็กเล่น แล้วสังเกตเห็นเด็กที่โดนโดดเดี่ยว หรือเด็กออทิสติก เขาจะเดินไปหาพวกเขา แล้วเล่นเกมด้วย ใช้เสียงหัวเราะกับความรัก หลอมรวมทุกคนเข้าด้วยกัน เวลาอยู่บ้าน เขาจะคอยจับสังเกตอารมณ์ของสมาชิกครอบครัวทุกคน มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่พี่สาวเขาซึมเศร้าไป เอเดนสังเกตเห็นแล้ว ก็จงใจวิ่งเข้าห้องของเธอ ก่อนจะปากหวานพูดออกมาว่า พี่ครับ พี่สวยจังเลย ทำให้พี่สาวรู้สึกอบอุ่นใจมากขึ้น แต่เทวดาตัวน้อยน่ารักเช่นนี้ กลับต้องมาสูญเสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน ประโยคสุดท้ายที่เขาทิ้งเอาไว้คือ แม่ครับ ผมเจ็บท้อง
And he said, Mommy, my, my tummy hurts. Please help us find it. Please help us find the people that did this to my little brother.
โรงเรียนของเอเดนได้จัดกิจกรรมรำลึกขึ้น พร้อมๆกับการดำเนินไปของเรื่องราว บนสะพานทางหลวงใกล้กับที่เกิดเหตุ ประชาชนตั้งจุดไว้อาลัยเป็นการชั่วคราว พวกเขาขึงป้ายเอาไว้ หวังว่าเอเดนบนสวงสวรรค์จะได้รับรู้ว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยว ทุกคนไม่ลืมเขา ทุกคนกำลังพยายามคลี่คลายคดีอย่างสุดความสามารถ เพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้เขา ซ้ำยังมีคนใจดีริเริ่มกิจกรรมระดมทุนขึ้นสองรายการ หนึ่งคือการเพิ่มเงินรางวัลสำหรับผู้แจ้งเบาะแส ซึ่งภายในระยะเวลาสั้นๆเพียงสัปดาห์เดียว เงินรางวัลก็ถูกเพิ่มสูงถึง ห้าแสน ดอลลาร์ ราว สิบเจ็ด ล้านบาท สอง คือการระดมทุนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ ให้กับครอบครัวของเอเดน เนื่องจากหลังเกิดเรื่อง พวกเขาทั้งครอบครัวได้รับความกระทบกระเทือนใจอย่างหนัก โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ที่เห็นลูกเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา ทุกคนต่างหวังว่าเธอจะสามารถยืนหยัดต่อไปได้ และหวังว่าเงินเล็กๆน้อยๆนี้จะช่วยให้เธอเปลี่ยนรถคันใหม่ได้ ซึ่งเพียงเวลาไม่นาน เงินบริจาคก้อนนี้ก็สูงถึง สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ราว สิบสอง ล้านบาท ในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนในคดี ก็ได้รับการยืนยันตัวเบื้องต้น ว่าพวกเขาเป็นคู่รักกัน วินนี่ลี หญิงไต้หวันวัย ยี่สิบสาม ปี และเอริสมาร์คัสแอนธอน ชายเชื้อสายละตินเม็กซิกันวัย ยี่สิบสี่ ปี วินนี่ย้ายถิ่นฐานตามพ่อแม่มาอยู่อเมริกาตั้งแต่เด็ก พ่อของเธอทำงานในโรงงานที่นอนแห่งหนึ่ง ส่วนแม่ของเธอเป็นแม่บ้านเต็มตัว ในครอบครัวยังมีน้องชายอีกสองคน ครอบครัวอาศัยอยู่ที่ซานกาเบรียลวาเล่ เป็นพื้นที่ที่มีชาวเอเชียจำนวนมาก แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันค่อนข้างดุเดือด วินนี่มีความกดดันสูงมากมาโดยตลอด เธออยากเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว แต่กลับห่างไกลความสำเร็จเข้าไปทุกที ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบสอง วินนี่ซึ่งมีอายุ สิบสี่ ปี เขียนไว้ในไดอารี่ว่า เธอสัมผัสได้ว่าเวลาจะหมดลงแล้ว เธอรอไม่ไหวแล้ว วางแผนไว้ว่าจะจบชีวิตในฤดูใบไม้ผลินี้ ความจริงก็คืออีกสองวันหลังจากนี้ แต่ฉันก็พบว่าการได้เห็นสีแดงทั่วตัว คือวิธีการบรรเทาทุกข์ที่ดีมากวิธีหนึ่ง ความจริงแล้ว แม่ของวินนี่ก็จับได้ถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของลูกสาว แต่เนื่องจากในเวลานั้น มีข่าวเล่าลือมาว่า ลูกสาวถูกผู้ชายสลัดรัก ดังนั้นผู้เป็นแม่เลยได้แค่ชี้แนะด้านความรักเท่านั้น ในปี สองพัน สิบสาม วินนี่ซึ่งเรียนอยู่เกรดเก้า ขาดเรียนรวมทั้งสิ้น แปดสิบหก วัน เนื่องจากเธอกลืนกินยาเพื่อหวังจะลาจากโลก ขณะเดียวกับที่ได้รับการช่วยชีวิตกลับมาได้ทันท่วงที จนไม่เกิดเป็นเรื่องเศร้า เธอก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้า แม้ว่าครอบครัวจะรีบหาจิตแพทย์มาให้เธอ แต่จวบจนถึงเดือนพฤษภาคม ปี สองพันสิบสี่ อาการของวินนี่ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ผลการเรียนของเธอร่วงลงอย่างเห็นได้ชัด เธอถูกเพื่อนนักเรียนทิ้งให้โดดเดี่ยว แถมเธอยังเคยหลบมาร้องไห้ในห้องของตัวเองอยู่บ่อยๆด้วย จุดพลิกผันเกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วง เมื่อผู้เป็นแม่พาเธอไปกินข้าวนอกบ้าน แม่บอกกับลูกสาวว่า ตัวเธอรักลูกมาก ผลการเรียนไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต คำพูดนี้เหมือนจะสะกิดเข้าไปที่กลางใจวินนี่ เธอจึงเริ่มโล่งใจ และค่อยๆฟื้นกลับสู่สภาวะปกติ ด้วยบริการฟื้นฟูจิตใจที่ Center for the Pacific Asian Family จัดให้ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบห้า วินนี่เริ่มกินข้าวร่วมโต๊ะกับพ่อแม่และน้องๆ และในปี สองพันสิบเก้า เธอก็ได้รับวุฒิการศึกษาระดับมัธยมปลาย เธอซึ่งเดินก้าวเข้าสู่สังคม เคยเป็นทั้งพนักงานร้านแมคโดนัลด์ ผู้ช่วยในห้องทำงานของนักทัศนามาตร พนักงานรับฝากถอนในธนาคาร รวมไปถึงเทรนเนอร์ในร้านวัฟเฟิลเป็นต้น แต่เธอซึ่งยังรักษาไม่หายขาด ก็บังเอิญได้มาพบกับมาคัส มาคัสเกิดที่แคลิฟอร์เนีย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาผู้ซึ่งเรียนจบชั้นมัธยมปลาย ไม่มีงานการทำที่แน่นอน เคยทำงานในร้านพิซซ่า ต่อมาก็ไปทำงานติดฟิล์มรถยนต์ในร้านล้างรถ สี่เดือนก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่อง เขารู้สึกว่าตัวเองสามารถมีชีวิตการงานที่ดีกว่านี้ได้ เช่น ทำงานซ่อมบำรุง แต่เขาไม่เคยมีโอกาสได้แสดงความสามารถในร้านเลยจริงๆ ดังนั้นเขาจึงลาออกและเริ่มต้นรับงานฟรีแลนซ์ แม้ว่าในอดีตเขาจะไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมร้ายแรง แต่เขาก็ชอบทำผิดเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอ เช่น ต่อประกันรถยนต์ล่าช้า ขับขี่โดยไม่มีใบอนุญาต แถมมาคัสยังหลงไหลอาวุธอีกด้วย เขาครอบครองอาวุธหลากหลายประเภท ซึ่งรวมถึงอาวุธต้องสงสัยในคดีนี้ด้วย เขามักจะอวดภาพและคะแนนในสนามยิงเป้าบน อินสตาแกรม อยู่เสมอ เพื่อนบ้านของมาคัสรายหนึ่งเล่าว่า เขาเป็นคนโอหังและโมโหง่าย และในตอนที่ตำรวจเริ่มสงสัยเขา พร้อมกับทำการสืบสวนเบื้องหลังของเรื่องนี้ในเบื้องต้น ก็พบว่าเขายังเกี่ยวโยงอยู่กับอีกคดีหนึ่งด้วย หนึ่งอาทิตย์หลังจากที่เอเดนโชคร้าย เจ้าของรถเทสลาสีน้ำเงินคันหนึ่ง ก็แจ้งความร้องทุกข์ว่า เขาเจอกับเรื่องร้ายในทางหลวงหมายเลข เก้าสิบเอ็ด และรถที่คู่กรณีขับก็คือ รถ Volkswagen Golf สีขาวเหมือนกัน โดยที่รถคันดังกล่าวไม่เพียงจงใจปาดหน้าเท่านั้น แถมยังขยับอาวุธมาใส่ตัวเขาด้วย เจ้าของรถเทสลาแม้ว่าจะโมโห แต่กลัวว่าคู่กรณีจะวู่วามมากกว่า ในตอนที่เร่งความเร็ว แยกออกห่างจากรถสีขาวคันนั้น เขาเลยชูมือถือพร้อมตะโกนว่า อย่ามาหาเรื่องนะ ผมแจ้งความแล้ว ถึงได้ขู่ให้คู่กรณีหนีไปได้ และเมื่อตำรวจเอารูปถ่ายของมาคัส ให้เจ้าของรถเทสลาดู เจ้าของรถก็ยืนยันว่า คนที่คุกคามเขาในวันนั้นคือมาคัส ดังนั้น มาคัส จากเดิมที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้อยู่แล้ว มาบวกรวมกับอาวุธที่เขาพกติดตัว มันจึงเท่ากับอาวุธตั้งเวลาที่ปะทุได้ลูกหนึ่งไม่ใช่หรอนี่ ในวันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตำรวจจับกุมผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนได้ที่เมืองคอสตาเมซา เมืองที่อยู่ห่างออกไปจากที่เกิดเหตุ ด้วยการขับรถราว ยี่สิบ นาที พวกเขาไม่ได้ปฏิเสธว่าเคยขับรถ Volkswagen Golf สีขาวคันนั้นมาก่อน และจากคำรับสารภาพของทั้งสองคน ตำรวจก็ย้อนภาพเหตุการณ์ทั้งคดีได้อย่างรวดเร็ว ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วินนี่ขับรถไปส่งมาคัสแฟนหนุ่มเข้างาน สภาพการจราจรในวันนั้น ความจริงแล้วไม่ถือว่าติดขัด แต่วินนี่รู้สึกว่ารถคันข้างหน้าขับช้าเกินไป บวกกับมาคัสแฟนหนุ่มก็คอยเร่งไม่หยุดอยู่ข้างๆ ดังนั้นเธอเลยโมโหรำคาญ อยากจะรีบส่งแฟนให้จบๆ วินนี่บอกว่าหลังจากที่เธออาศัยการขับในช่อง เอช โอ วี บอกใบ้ให้รถคันหน้าทราบว่าเธอรีบแล้ว แต่เชฟโรเลตคันข้างหน้าก็ไม่ตอบสนองอะไร ตัวเธอซึ่งอารมณ์บูดอยู่ก่อนแล้ว จึงเหยียบคันเร่งปาดหน้ารถเชฟโรเลต เดิมทีเธอคิดว่าเรื่องจะจบลงเพียงแค่นี้ แต่ใครจะคาดคิดว่าเชฟโรเลตกลับแซงขึ้นมา โจแอนนาซึ่งเป็นคนขับรถ ไม่เพียงขึงตาใส่เธอกับแฟนหนุ่มเท่านั้น ยังชูนิ้วกลางใส่พวกเธอด้วย สถานการณ์ตรงหน้าเลยทำให้มาคัส ซึ่งนั่งอยู่ข้างคนขับบันดาลโทสะ เขาหยิบอาวุธออกมาพร้อมลดกระจกลงทันที แม้ว่าในตอนนั้นรถเชฟโรเลตจะเลี้ยวไปอีกทางแล้วก็ตาม แต่แฟนหนุ่มก็ยังคงเล็งแล้วเหนี่ยวไกออกไป ในตอนนั้นวินนี่กับมาคัสไม่ได้สังเกตว่าพวกเขาไม่เพียงทำร้ายโดนตัวรถเท่านั้น แต่ยังฆ่าชีวิตคนไปด้วย และหลังจากวันนั้นพวกเขาก็ยังคงเข้างานตามปกติ จะเลิกงานตรงเวลา จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หนึ่งสัปดาห์หลังจากเกิดเหตุ เพื่อนของมาคัสก็พูดขึ้นมาว่า ดูเหมือนตำรวจกำลังควานหารถโฟล์คสวาเกนกอล์ฟสีขาวที่มาคัสนั่งอยู่เป็นประจำ มาคัสเข้าอินเทอร์เน็ตถึงได้รู้ว่าในวันนั้นตัวเองไม่เพียงทำร้ายโดนท้ายรถเชฟโรเลตเท่านั้น แต่มันยังทะลุผ่านกระโปรงท้ายรถและคาร์ซีทก่อนจะโดนเอเดนในที่สุด มาคัสเริ่มสติแตก เขารีบต่อสายหาวินนี่แฟนสาวทันที บอกให้เธอเลิกใช้รถโฟล์คสวาเกนกอล์ฟสีขาว แล้วใช้รถกระบะที่บ้านแทน แต่พวกเขาก็ไม่ได้คิดเตรียมการว่าขั้นต่อไปควรจะรับมืออย่างไร ควรจะมอบตัวหรือว่าควรจะเลือกหายตัวไป แต่สำหรับเรื่องนี้ทางตำรวจคิดว่าทั้งสองคนมีเจตนาปกปิด ถึงแม้ว่าในตอนเกิดเหตุทั้งสองจะไม่รู้เรื่องก็ตาม แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด พวกเขาควรจะตระหนักถึงความร้ายแรงของเรื่องราวได้อย่างแน่ชัดแล้ว แต่ทั้งสองก็ไม่ได้มีท่าทีจะมอบตัว มาคัสแฟนหนุ่มยังโกนหนวดเครารุงรังทิ้งจนเกลี้ยงเกลา รวบผมยาวๆของตัวเองทำมวยไว้ข้างหลัง ทั้งยังเปลี่ยนแปลงการแต่งตัว หันมาผูกไทหูกระต่าย ส่วนวินนี่แฟนสาวก็เปลี่ยนงานหลังจากเกิดเรื่อง คดีของมาคัสกับวินนี่ได้รับการไต่สวนและสืบพยานคนละครั้งตามลำดับในเดือนเดียวกัน อัยการกล่าวหามาคัสในข้อหาทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย และใช้อาวุธโดยผิดกฎหมาย เงินประกันตัวของเขาขยับขึ้นจาก หนึ่งล้านดอลลาร์ ไปเป็น สองล้านดอลลาร์ ขยับจาก สามสิบสี่ ล้านบาท เป็น หกสิบแปด ล้านบาท และถ้าหากถูกตัดสินว่ามีความผิดอย่างเป็นทางการ ก็จะต้องเผชิญหน้ากับโทษจำคุก สี่สิบ ปี หรือไม่ก็ตลอดชีวิต ส่วนวินนี่ถูกกล่าวหาในข้อหาจงใจให้ที่พักพิงกับคนร้าย และซุกซ่อนอาวุธไว้ในรถ เงินประกันตัวของเธออยู่ที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์ ราว สามจุดสี่ ล้านบาท เธอได้รับการปล่อยตัวเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พ่อแม่ของเธอพาตัวเธอกลับบ้าน แต่ในขั้นตอนการประกันตัวในชั้นศาลนี้ วินนี่จะต้องติด จี พี เอส ติดตามตัว และห้ามขับรถ รวมถึงไม่สามารถทำการติดต่อกับมาคัสแฟนหนุ่มได้ในทุกๆช่องทาง และถ้าหากเธอถูกตัดสินว่ามีความผิด เธอจะต้องเผชิญหน้ากับโทษจำคุกสูงสุด สี่ ปี ซึ่งสำหรับเรื่องนี้ พ่อแม่ของวินนี่ไม่ได้แสดงความเห็นอะไร อารมณ์หุนหันพลันแล่นชั่วขณะ พฤติกรรมหัวร้อนที่ควบคุมไม่ได้ ทำให้ชะตาชีวิตของสามครอบครัว เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล และคดีที่เกิดจากความหัวร้อนใส่กันบนถนน ก็เกิดขึ้นกันอย่างต่อเนื่องไม่ขาด หากแต่เราจะแบกรับเรื่องเศร้าที่เกิดเพราะมันได้มากน้อยแค่ไหนกัน เอาละค่ะ นี่คือเรื่องราวของเราในคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ